ขอบคุณอะไร ขอบคุณอะไร เงินผัวก็คือเงินเมียละ
ไม่ บ่ปานใดเด้อ บักน้อยๆ น่ะ มันกำลังเบิ่งอย่างอยู่นะลูก มึงเคยเห็นแมงเม่าบ่ลูก
ยัง
เวลาหน้าฝนแมงเม่ามันจะต่อตูดกันลูก
อ๋อ จับมือเลย จับหีเนาะ บ่รับประกันได้อ มือหลุดเข้าไปว่าจะว่า
บ่ได้จักบาทกูตั้งแต่อีสันดานนี่ออกมา โอ้ย เอากันคักโพด โอ้ เบิดทางหากินกูคักเนาะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
แปงมึงเอากูมักเจออีนี่อีก ถืกตีนกูมึงบัดเนี่ย แทนที่สิกูได้อยู่กับลูกกับเมียร้องเพลง Merry Christmas We wish Merry Merry Christmas We wish Merry Christmas and Happy ปีกันบ่ ปีกันบ่ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเกิดมาเพื่อฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าของเขา ในวงการหมอลำซิ่งไม่มีใครไม่รู้จักเขา ในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักเขา ใหม่พัชรีชื่อนี้เป็นการันตี ใหม่พัชรีชื่อนี้เป็นการันตี ไม่มีใครไม่รู้จักเขา ผมเถียงกับเขา เขากับผมและเขาก็ไป ส่วนเขาก็มา ผมก็สู้ ผมเคยสู้กับหมี ใช่ครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเคยสู้หมี แต่เขาไม่เคยตีกันกับหมู หลายต่อหลายครั้งที่เขาเอานิ้วของเขาไปแหย่ปลั๊กไฟ ว้ายตายแล้วไฟช็อตเขาพี่น้องครับ และผู้หญิงคนนี้ก็เกิดมาเพื่อ อาจารย์ครับ เล่นดนตรีให้มันทักคุณอีกก็ได้